คืนสุดท้ายแล้ว คืนสุดท้ายที่ผมต้องอยู่บ้านหลังนี้ ก่อนจะย้ายออกไปตลอดกาล แต่คืนนี้มันไม่ปกติ ผมรู้สึกเหมือนมีใครจ้องอยู่ตลอดเวลา ตอนแรกก็คิดไปเอง แต่พอก้มลงมอง ตุ๊กตาตัวเก่าที่แม่เคยให้ไว้ตอนเด็ก มันนั่งอยู่บนพื้น ทั้งที่ผมวางมันไว้บนชั้น สงสัยลมพัดมั้ง ผมบอกตัวเอง แต่ก็ขนลุกซู่ ผมเดินไปหยิบมันขึ้นมา วางกลับไปที่เดิม คราวนี้ล็อกตู้โชว์ไว้เลย แต่พอหันหลังกลับ มันมานั่งอยู่บนเก้าอี้หน้าทีวี ใครแกล้งวะ ผมเริ่มโมโห แต่ไม่มีใครอยู่ในบ้าน ผมตัดสินใจไปนอน ปิดไฟ คว่ำหน้าลงบนหมอน แต่ก็ได้ยินเสียง เสียงเหมือนเด็กผู้หญิงหัวเราะคิกคักอยู่ข้างหู ผมลืมตาขึ้นมา เห็นตุ๊กตาตัวนั้นยืนอยู่ปลายเตียง จ้องผมด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ออกไปนะ ผมตะโกนสุดเสียง แต่เสียงก็หายเข้าไปในความเงียบ เช้าวันรุ่งขึ้น ผมรีบขนของออกไปจากบ้านหลังนั้น ทิ้งตุ๊กตาตัวนั้นไว้ที่เดิม ผมรู้ว่ามันยังคงอยู่ที่นั่น คอยจ้องมองเหยื่อรายต่อไป